ที่ได้ได้ข่าวนะคะว่าน้อง พิมพ์ผู้พิการทางสายตาได้ไปเล่นดนตรีเปิดหมวกณพื้นที่หนึ่งแล้วก็มีคนมามาไล่อะทำให้น้องเขาตกใจมากอะนะคะ วันนี้ที่ตั้งใจมาก็คือต้องการที่จะมาให้กำลังใจน้องนะคะว่าทำในสิ่งที่ดีที่ถูกต้องแล้วนะคะอย่าอย่าได้ไปหวาดกลัวต่อเหตุการณ์ที่ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ให้รู้ว่าสังคมเกือบทั้งหมดอะจริงๆอะนะคะ ได้ให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชมว่าน้องถึงแม้จะ มีความบกพร่องทางร่างกายคือสายตามองไม่เห็น แต่ก็ไม่ได้งอมืองอเท้านะคะ พยายามที่จะหาพื้นที่ที่จะแสดงความสามารถของตัวเอง แล้วก็หาเงินเพื่อดูแลเลี้ยงชีพตัวเองนะคะ เป็นสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง เหตุการณ์ที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ คิดว่าคือตัวเองก็มองแง่ดีเนาะก็ต้องขอบคุณคุณลุงคนนั้นนะ ถ้าไม่มีเขานะ น้องพิมพ์นะแล้วก็เพื่อนก็คงไม่ดังจนเป็นข่าว แล้วก็เป็นที่สนใจ ต่อไปนี้เชื่อว่าเราคนก็จะติดตามดูเพจของน้องพิมพ์นะคะ แล้วก็การแสดงของน้องพิมพ์ต่อไป วันนี้นอกจากที่จะมาให้กำลังใจน้องแล้วเนี่ย ก็มาดูว่าน้องต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างนะคะ